สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาพูดถึงการโปรแกรมตู้สาขา NEC SL สองพันหนึ่ง และสามารถใช้ได้กับ NEC SL พัน เหมือนกันนะครับ เรามาดูตัว address ของ Web Programming นะครับว่าถ้าเราต้องการที่จะเข้าโปรแกรมตู้สาขา หลังจากที่เราต่อตัวตู้สาขาเข้ากับระบบเครือข่ายแล้ว เราสามารถที่จะโปรแกรมตู้สาขาได้อย่างไรนะครับ วิธีการก็คือว่าเราต้องดู address ของตัวระบบโทรศัพท์ NEC SL สองพันหนึ่ง หรือว่า SL พัน ก่อนนะครับว่าตัวระบบของตู้สาขาใช้ URL อะไร เพื่อที่ว่าเวลาเราใช้ Web Pro นะครับ เราก็ใส่ URL ให้ตรงกับตัวตู้สาขา วิธีการนะครับเราจะใช้ปุ่ม Cursor Key ในการดู address ของตัวตู้สาขานะครับ แรกสุดนะครับกด Enter Key หลังจากที่เรากดปุ่ม Enter แล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับ เราเลือกไปที่เลข หก นะครับ อันนี้เลข สาม เลข สี่ เลข ห้า เลข หก นะครับ หลังจากเราเลือกไปที่เลข หก นะครับ จะขึ้นคำว่า property นะครับ เรากด Enter Key ตรงกลางนะครับ จะมีคำว่า phone นะครับ แล้วก็ system VoIP ดี บี แล้วก็ IP address IP address นะครับ จะเป็นส่วนที่เราจะต้องดูว่าตัวระบบโทรศัพท์ตัวตู้สาขา SL สองพันหนึ่ง เป็น IP address อะไร เราจะได้เข้าโปรแกรมตัว Web Pro ให้ตรงกับตัว address ที่เราติดตั้งไว้ของตู้สาขานะครับ กด Enter Key ตรงกลางนะครับ จะขึ้นคำว่า System IP Address System IP add add นะครับ เป็น หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ให้เรากดที่ปุ่มทางขวามือนะครับ จะขึ้นคำว่า VoIP ดี บี IP add นะครับ URL ที่เราได้ก็คือว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หมายเลขนี้นะครับ เราเข้าไปที่ Chrome นะครับ หรือว่าตัวตัวเบราว์เซอร์ตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็ใส่แลกเลข address ตัวนี้นะครับ ใส่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปโปรแกรมตู้สาขา SL สองพันหนึ่ง หรือว่า SL พัน ของเราได้